มาจ้า บัดนี้คุณผู้ชมคะสวัสดีนะคะ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดเอาะฮวกค่ะ ขั้นตอนที่เฮ็ดอยู่นี่ก็คือการตำเครื่องนะคะ ในนี้เราก็สิใส่หอมแดงกระเทียมพริกค่ะ ตำให้พอบุบๆหยาบๆนะคะ เนี่ยค่ะให้ยังมีชิ้นส่วนของหอมแดงอยู่นะคะ แล้วก็เอาวางลงไปอยู่บนฮวกของเรานั่นล่ะค่ะ ฮวกนี่เป็นฮวกกบนะคะ ใส่ขี้แล้วเรียบร้อย คำว่าใส่ขี้นี่บ่แม่นว่าเอาขี้ใส่นำเด้อ หมายถึงการเอาขี้ออกนั่นล่ะค่ะ เอาเครื่องในเอาไส้ของเขาออกไปนะคะ บัดทีนี้ก็เอาลงมาใส่ในหม้อค่ะ ตามด้วยตะไคร้แล้วก็ต้นหอมนะคะ ตามด้วยผักอีเลิศนะคะ ผักอีตู่ผู้ใดมีผักชีนั่นชีนี่ก็ใส่ได้เด้อค่ะ ผักกะแยงก็ใส่ได้คือกันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาผงชูรสค่ะ คนให้เข้ากันค่อยๆนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ รอให้เดือดนะคะ รอให้สุกจักประมาณห้าถึงสิบนาที เพียงแค่นี้เอาะฮวกของเราก็แล้วแล้วค่ะ แซ่บมากๆเลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูในตำนานอีสานขนานแท้ค่ะ บางคนเอิ้นว่าแกงฮวกนะคะ เราก็แกงได้คือกัน แกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงใส่นั่นใส่นี่นะคะ แต่เมนูนี้เรียกว่าเอาะค่ะ เอาะก็คือเป็นการอ่อมนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะ พู้นน่ะ บู๊ย หอมหอมเด้อค่ะ กลิ่นผักอีเลิศผสมกับกลิ่นผักอีตู่ ป๊าด ลูกโดดก็พร้อมกันค่ะ ป๊าด โถๆๆ มาเด้อบัดทีนี้เด้อ ข้าวเหนียวร้อนๆ คุยเอาคุยเอาซดเอาเลยค่ะ มากินนำกันจ้าทุกคนจ๋า พู้นน่ะค่ะ ป๊าดโถ บ่ได้กินมาโดนแล้วเด้อฮวกนี่ โถๆๆ มาค่ะ มาๆๆๆ